วันนี้เราจะมาพอสูตรหลักสิบล่างนะเจ้า ก่อนเราจะมาดูตัวเลขของเรานะเจ้า คนไหนที่ชื่นชอบก็ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้แมวตัวนะเจ้า แล้วเราก็จะมาเอาหลักสิบล่างนะเจ้า นี่ก็คือสูตรที่สองเนาะ นี่ก็คือสูตรที่สองเข้ามาแล้วนะเจ้า สูตรนี้เข้ามาแล้วทั้งหมดสี่งวดนะเจ้า งวดต่อไปนี่ก็จะเป็นงวดที่ห้านะเจ้า แล้วก็วันนี้เขาก็จะมีสูตรบ่ปักลักนะเจ้า สูตรบ่ปักลักสองตัวมาตัวหนึ่งนะเจ้า ก็มาจะมารวบรวมในนี้ตัวเนาะ แต่ว่าเขามาลงคลิปนี้ก่อนเขาจะมาลงในสูตรแรกก่อนนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเขาจะมาต่อกันด้วยสูตรที่สองเลยนะเจ้า ว่าแต่ตัวนี้จะเป็นตัวลักสิบล่างนะเจ้าใครมีเลขใดก็ซ้อหามาประกบตัวลักสิบล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ เพราะนี่ก็เข้ามาแล้วสี่งวดเนาะ ต่อไปจะเป็นงวดที่ห้านะจ๊ะ อย่างนี้เขาได้เก้าสองนะจ๊ะ เลขเก้าก็ออกมาอยู่ที่หลักสิบล่างนะจ๊ะ ออกเก้าศูนย์นะจ๊ะ เขาได้เจ็ดศูนย์นะจ๊ะ เลขเจ็ดก็เข้ามาอยู่ที่หลักสิบล่างก็ผ่านนะจ๊ะ อันนี้ก็ได้หนึ่งสี่นะจ๊ะ หลักสิบล่างก็เข้ามาอยู่ที่เลขหนึ่งนะจ๊ะ ก็ผ่านนะจ๊ะ ที่ผ่านมานี่นะจ๊ะออกหกศูนย์นะจ๊ะ เลขหกก็เข้ามาอยู่ที่หลักสิบล่างนะจ๊ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่สองเนาะ ก็เข้ามาแล้วสี่งวดนะจ๊ะ สี่งวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่ห้านะจ๊ะ แต่ว่าเขาจะมาพอว่าเขาจะใจลักใดนะจ๊ะ มาเขาจะใจลักใดในการคำนวณนะจ๊ะเขามาตามสูตรนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะจะมีแหมสูตรหนึ่งก็คือสูตรสองตัวมาตัวที่บ่ปักลักนะจ๊ะ มาตัวพอเลยนะจ๊ะว่าเขาใจอ่าเขาใจลักใดนะจ๊ะในการคำนวณนะจ๊ะ แล้วเขาคำนวณแบบไหนนะจ๊ะ เขาจะใจลักร้อยนะจ๊ะ เขาจะใจลักร้อยท้ายที่หนึ่งสองครั้งนะจ๊ะ เขาจะใจลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสองครั้งนะจ๊ะ เขาจะใจลักสิบล่างนะจ๊ะ เขาอ่าแล้วเขาก็จะมาบวกกันนะจ๊ะบดีลืมบวกแปดคงที่นะจ๊ะหกบวกหกก็เป็นอ่าสิบสองนะจ๊ะสิบสองบวกสิบสองก็เป็นเซาสี่นะจ๊ะเซาสี่บวกแปดก็เป็นอ่าสามสิบสองนะจ๊ะสามสิบสองบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบเก้านะจ๊ะเก้าบวกสามนะจ๊ะเก้าบวกสามก็จะเป็นอ่าสิบสองนะจ๊ะเขาก็จะเอาเฉพาะตัวท้ายนะจ๊ะตัวท้ายก็คือเลขสองนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะต่อมาเขาก็จะใจหลักร้อยนะจ๊ะสองครั้งหลักหน่วยสองครั้งนะจ๊ะหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะจ๊ะบวกแปดคงที่นะจ๊ะอ่าสี่บวกสี่เป็นแปดนะจ๊ะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะจ๊ะเป็นเป็นสิบนะจ๊ะสิบนะจ๊ะก็เป็นสิบเก้านะจ๊ะสิบเก้าบวกแปดก็เป็นสิบเจ็ดอ่าเก้าเจ็ดนะจ๊ะเก้าเจ็ด เสาเจ็ดได้เจ็ดนะเจ้าเจ็ดบวกสามนะเจ้าก็จะได้ศูนย์นะเจ้าเขาจะเอาเฉพาะตัวท้ายก็คือเลขศูนย์นะเจ้าเขาจะมาเอาอันตัวสามสิบนะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาเขาก็จะใช้หลักร้อยสองครั้งนะเจ้าหลักหน่วยสองครั้งนะเจ้าหลักสิบล่างนะเจ้าแปดคงที่นะเจ้า แปดบวกแปดก็เป็นสิบหกนะเจ้าสิบหกบวกเจ็ด ก็เป็นอ่าเสาสามนะเจ้าเสาสามบวกแปดนะเจ้า ก็เป็นสามสิบเอ็ดนะเจ้าเขาก็จะได้หนึ่งนะเจ้าเขาได้หนึ่งบวกสามนะเจ้าก็เป็นสี่นะเจ้าต่อมาก็ออกหนึ่งเจ็ดนะเจ้าเลขหนึ่งก็อยู่ที่หลักสิบนะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาก็จะหลักร้อยสองครั้งนะเจ้าหลักหน่วยสองครั้งนะเจ้าหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกแปดนะเจ้า แปดบวกสองก็เป็นสิบนะเจ้า อ่าหนึ่งบวกกันสามครั้งก็เป็นสามนะเจ้าสามบวกสามก็เป็นหกนะเจ้าต่อมาก็ ออกหกศูนย์นะเจ้าก็เข้ามาอยู่ที่หลักสิบล่างนะเจ้า แล้วงวดต่อไปนะเจ้างวดต่อไปก็คืองวดวันที่หนึ่งนะเจ้างวดวันที่หนึ่ง อ่ามิถุนายนนะเจ้าเขาจะมาตามกันต่อว่าจะมีอ่าเลขที่เขาคำนวณนี่คือเปื่อนๆเขาได้พอได้หารกันก็นะเจ้า ต่อมาก็คือหลักร้อยสองครั้งนะเจ้าหลักหน่วยสองครั้งนะเจ้าหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้าสามหกสิบแปดนะเจ้า ก็ได้แปดนะเจ้าแปดบวกแปดก็เป็นหกนะเจ้า หกบวกสามก็เป็นเก้านะเจ้า สองตัวหลักสิบล่างนะเจ้างวดต่อไปก็คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนาเฮามาลุ้นกันต่อนะเจ้าว่าจะมีเลขหกกับเลขเก้าอยู่ที่หลักสิบเพิ่งเฮาได้หารกันก่อนนะเจ้านี่ก็คือสุดล่างนะเจ้าแล้วต่อไปนะเจ้าต่อไปเขาก็จะมาเอาสูตรสองตัวล่างนะเจ้าสองตัวล่างบ่ปักลักนะเจ้า ก็สองตัวมาตัวนะเจ้าอันนี้ก็คือเข้ามาแล้วทั้งหมดก็สี่งวดเหมือนกันนะเจ้าเขาจะมาอ่าพอว่าเขาจะใจลักใดนะเจ้าเขาก็จะใจอ่าเลขท้ายสองตัวล่างนะเจ้า เขาก็จะใช้เลขท้ายสองตัวล่างแล้วก็มาหมุนครั้งที่สี่นะเจ้า หมุนสี่ครั้งครั้งที่สี่เนาะ อ่า เขาก็จะมาอันนี้กันนะเจ้า แป๊บหนึ่งนะเจ้าเขียนให้แล้วก่อนนะเจ้า ครั้งที่สี่ก็คือศูนย์เจ็ดศูนย์นะเจ้า เรามาพอวิธีการคำนวณเลยนะเจ้าเราจะใจหลักสิบล่างนะเจ้าเราจะใจหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะเจ้า บวกครั้งที่ บวกครั้งที่อ่าครั้งที่สี่นะเจ้า บวกครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะเจ้า เขาก็จะมาบวกกันเลยนะเจ้าเจ็ดก็จะได้เจ็ดแปดเก้านะเจ้าเขาก็จะได้เลขอ่าตัวแรกก็คือเลขเก้านะเจ้า เก้าเขามาบวกหกนะเจ้า เก้าบวกหกก็จะเป็นห้านะเจ้า ต่อมาก็เอาเก้าศูนย์นะเจ้า เลขเก้าก็ผ่านมาเนาะเลขเก้าก็ผ่านมานะเจ้า ผ่านด้วยเลขเก้านะเจ้า ต่อมานะเจ้า ต่อมาเก้าบวกสี่นะเจ้าก็เป็นสิบสามนะเจ้าก็ได้สามนะเจ้าสามบวกหกก็จะเป็นเก้านะเจ้า ต่อมา ออกเจ็ดเก้านะเจ้าเก้าก็เข้ามาอยู่ติดหลักหน่วยนะเจ้า ต่อมานะเจ้า ต่อมาเขาก็จะได้ใจหลักสิบล่างนะเจ้า หลักหน่วยครั้งที่หลักสิบครั้งที่สี่นะเจ้าก็จะได้เจ็ดนะเจ้า เจ็ดบวกหกนะเจ้า เจ็ดบวกหกก็จะเป็นสิบสามนะเจ้าเขาก็จะได้สามนะเจ้า ต่อมาออกหนึ่งเจ็ดนะเจ้า เลขเจ็ดก็เข้ามาอยู่ที่หลักหน่วยนะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาเขาก็จะใจหลักสิบล่างนะเจ้า หลักหน่วยครั้งที่สี่นะเจ้าสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะเจ้า สี่บวกหก ก็จะเป็นศูนย์นะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาก็ออกหกศูนย์นะเจ้าเลขศูนย์ก็เข้ามาอยู่ที่หลักหน่วยนะเจ้า แล้วงวดที่จะถึงนี่นะเจ้างวดที่จะถึงงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะเจ้าก็คือเขาจะใจหลักสิบล่างนะเจ้า หลักสิบอ่าครั้งที่สี่นะเจ้า หกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามนะเจ้าเขาก็จะได้เลขสามนะเจ้าสามบวกหกนะเจ้าสามบวกหกเขาก็จะได้เลขเก้านะเจ้า เขามารอลุ้นต่อไปนะเจ้าว่าวันที่ อ่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้จะมีอันเลขเก้า อ่าคือเขาได้หันกันอยู่ก่อนนะเจ้าเลขเก้าระหว่างอ่าหลักสิบล่างนะเจ้าหลักสิบล่างก็จะมีหกกับเก้านะเจ้าส่วนเลขที่บ่ปักหลักนะเจ้าก็จะมีเลขสามกับเลขเก้านะเจ้า ก่อนที่เขาจะไปซ้อซื้ออ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเจ้าถ้าคนไหนที่ชื่นชอบนะเจ้าก็อ่ามีเลขตัวใดตัวหนึ่งมามาติดตัวก็ได้นะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงกายแรงใจนะเจ้าถ้าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกำลังกายให้แมวตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้า